Hi guys, and welcome back to my channel. So ever since I was in elementary school, I have been taught English. And what I've realized is that most schools tend to focus on individual skills like grammar, reading, listening, etc. Then this is why, despite performing well on exams, many students, including many of us, struggle to use English naturally. But today I'm going to show you how you can train yourself to speak English just like this in under 3 months. คือเมื่อกี้ผมได้เปิดคลิปเป็นภาษาอังกฤษครับผม ผมอยากโชว์ให้เห็นว่าถึงแม้เนี่ยเราจะพูดอังกฤษไม่คล่องในตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราพยายามจริงๆนะครับผม เราทุกคนสามารถฝึกพูดภาษาอังกฤษให้คล่องขึ้นได้ครับผม หรืออย่างน้อยก็คือพูดอังกฤษให้ดีพอจะใช้ชีวิตได้ครับผม หรือพอถูๆไถๆได้แบบผมเนี่ยแหละครับ และคือผมอยากพูดเรื่องนี้มากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เราทุกคนเนี่ยถูกสอนภาษาอังกฤษมาเพื่อไปสอบผมแต่ว่าไม่ได้เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน คนไทยส่วนใหญ่นะผมก็เลยจะเป็นคนที่เก่งอังกฤษมากๆ รู้กฎเกณฑ์ รู้คำศัพท์แล้วรู้ทุกอย่างเยอะมากๆเลยครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถนำภาษาอังกฤษเนี่ยไปพูดหรือสื่อสารได้ในชีวิตประจำวันขนาดนั้นครับ เพราะถ้าเราลองดูตัวอย่างครับผมคือข้อสอบสมัยนี้เนี่ยภาษาอังกฤษของเราจะเป็นการเน้นความจำซะส่วนใหญ่ อาจจะเป็นจำ phrase ต่างๆจำ idiom หรือว่าจำวลีต่างๆที่ใช้ตอบคำถามนะครับหรือจะเป็นการจำคำศัพท์ก็ได้ครับและบางคนอาจจะบอกว่าแต่การจำอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ทำให้คะแนนอังกฤษดีได้ขนาดนั้นนะครับผมก็เข้าใจครับผมเพราะว่ามันก็มีบางส่วนของข้อสอบเนี่ยที่เปิดโอกาสให้เราเขียนตอบครับผมแต่การเขียนตอบเพื่อให้ได้คะแนนที่ดีนะครับเขาต้องการคำตอบที่ตรงตาม format ครับผมดังนั้นเนี่ยผมนักเรียนที่ได้คะแนนดีในข้อสอบเหล่านี้เนี่ยจึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วหรือสื่อสารได้ดีที่สุดครับผมแต่จะเป็นคนที่จำได้ดีที่สุด แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ตรงตาม format ที่คนตรวจสอบผมต้องการมากที่สุดครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยทำให้คนที่ได้คะแนนดีในข้อสอบเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องขนาดนั้นเสมอไปครับผมอาจจะเป็นแค่คนที่จำเก่งแล้วก็รู้กฎเกณฑ์เหล่านั้นครับผมซะมากกว่า นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมคนไทยส่วนใหญ่นะครับผมถึงเก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยครับผมรู้คำศัพท์เยอะ รู้รากศัพท์ รู้กฎเกณฑ์ grammar ต่างๆ ที่หลายครั้งนะครับผม native เองก็ยังไม่รู้เลยครับผมแต่ไม่สามารถพูดได้คล่องแคล่วเท่ากับคนต่างประเทศครับผมและผมเข้าใจครับผมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าแต่การเรียนภาษาอังกฤษในประเทศเราเนี่ยก็จะมีการสอบการพูด หรือการสอน speaking อยู่ ซึ่งผมเข้าใจดีครับผมว่ามันก็ช่วยให้เรารู้จักว่าควรเริ่มพูดยังไง แต่การทดสอบของประเทศเราเนี่ยผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ใช่แนวทางการทดสอบที่ดีที่สุดครับผม เพราะเกณฑ์การวัดค่าคะแนนเราเนี่ยหลายครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเลือกใช้คำพูดว่ามันตรงตามที่ format เราตั้งไว้ไหมใช้ idiom ที่เราอยากให้ใช้หรือเปล่า ความยาวตรงที่เราใช้แล้วก็อาจารย์ได้กำหนดไว้ไหม แล้วก็ได้ใช้คำพูดและพูด content ครบถ้วนหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วของผมบางเกณฑ์เนี่ยก็เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับ อย่างเช่นพูด content ครบถ้วนหรือเปล่า และพูดไม่ให้เกินเวลาอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่บางเกณฑ์เนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมขนาดนั้นนะผมอย่างเช่นการบังคับใช้คำนู่นนี่นั่น ซึ่งบางทีผมคำพูดที่เขาบังคับเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคำที่เราเจอจริงๆในชีวิตประจำวันด้วยยกตัวอย่างคือตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยโดนบังคับให้ใช้คำว่า raining cats and dogs ในการพูด monologue ของผม ซึ่ง raining cats and dogs เนี่ยผมถ้าถามตอนนี้ก็เข้าใจว่าความหมายคือการที่ฝนตกหนักมากๆเลย แต่ถ้าถามว่าคนต่างชาติเนี่ยครับผมได้พูดประโยคนี้ให้ผมฟังกี่ครั้งในชีวิตนี้ ก็เรียกว่ายังไม่เคยเจอเลยจริงๆครับผม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้อยู่กับชาวต่างชาติที่ใช้ idiom ตรงนี้เยอะก็ได้ครับผม แต่แค่รู้สึกว่าหลายครั้งนะครับเรามีตั้งกฎเกณฑ์บังคับในการสอบ speaking ที่มันไม่จำเป็นและไม่ได้สะท้อนการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริงๆขนาดนั้นครับผม มันก็เลยทำให้คนไทยหลายคนนะครับไม่ได้มีโอกาสหรือไม่ได้มีชั่วโมงบินในการพูดภาษาอังกฤษเยอะขนาดนั้นครับ เราก็เลยเก่งอังกฤษ แต่หลายครั้งอาจจะสื่อสารอังกฤษได้ไม่เท่ากับชาวต่างชาติครับผม และถ้าถามผมตรงๆนะครับผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเกินไปกว่าที่เราจะใช้กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เรากำหนดมานะครับมาวัดว่าใครเก่งหรือไม่เก่งอังกฤษ ผมรู้สึกว่าข้อสอบของเราเนี่ยครับผมอาจจะยังไม่ดีพอในการวัดว่าใครเก่งหรือไม่เก่งอังกฤษจริงๆ เพราะการสอบได้ดีจำคำศัพท์ได้เยอะรู้ grammar เยอะๆนะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้อังกฤษได้ดีเสมอไปครับผมเพราะการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นการสื่อสารจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยครับคนที่เก่งภาษาอังกฤษที่สุดเนี่ยผมรู้สึกว่าควรเป็นคนที่สื่อสารได้ดีที่สุด เป็นคนที่สามารถพูดอะไรในภาษาอังกฤษแล้ว ทุกคนที่เข้าใจภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายๆครับผมเป็นคนที่เลือกสรรคำพูดได้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่ยากเกินไป ไม่ต้องใช้คำพูดที่สวยหรูมากก็ได้ครับผมแต่คนที่รู้จักใช้คำพูดในวิธี แล้วก็เรียบเรียงประโยคต่างๆนะครับผมให้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่าย ไม่ต้องมีformat ตายตัวก็ได้ครับผมดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าการที่เราทุกคนจะพัฒนาให้พูดอังกฤษได้คล่องนะครับผมและคล้ายคลึงกับ native speaker ต่างๆนะครับมีวิธีง่ายๆครับผมเพียงแค่เราจะต้องฝึกใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ และระหว่างที่เราใช้ภาษาอังกฤษเหล่านั้นครับผมเราต้องได้รับสิ่งที่ชื่อว่า personalized feedback การที่เรามีคนมาคอยตักเตือนหรือคอยแนะนำว่าแต่ละครั้งที่เราพูดไปเนี่ยครับผมเราสามารถปรับได้ยังไงให้มันดีขึ้น เลือกใช้คำพูดยังไง หรือว่าแก้ไขยังไงครับผมแล้วก็พยายามทำอย่างนั้นบ่อยๆ จนเราสามารถปรับปรุงตัวเองแล้วก็พูดอังกฤษได้คล่องครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไมเด็กที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์หรือเรียน English Program ต่างๆนะครับพูดอังกฤษได้คล่องกว่าเด็กแบบพวกเราครับผมคือที่นั่นเนี่ยครับเขาถูกสอนอังกฤษเพื่อให้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆครับผมไม่ได้ถูกสอนไปเพื่อให้ทำคะแนนได้ดีในข้อสอบอาจารย์ที่นั่นครับผมเอาจริงๆเขาไม่ได้เน้นเรื่อง grammar เรื่องคำศัพท์หรือการใช้ภาษาอังกฤษให้เป๊ะด้วยซ้ำครับผมเขาแค่เน้นให้ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารให้บ่อยไม่วิชาอะไรก็พูดภาษาอังกฤษทั้งหมดครับผมและสื่อสารยังไงก็ได้ให้ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่ายที่สุดครับผมและพูดง่ายๆคือสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผมโดยที่ไม่สนว่า grammar หรืออะไรถูกผิดยังไงเขาเชื่อว่าถ้าสมมติสื่อสารไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปรับแล้วก็ลงล็อกไปเองครับและระหว่างที่เรานั่งทำข้อสอบหรือว่าพยายามฝึกทำโจทย์แล้วให้คะแนนดีนะครับเวลาเหล่านั้นเนี่ยเขาเอาไปนั่งถกกันในห้องครับผมเหมือนบางทีอาจารย์จะเปิดสื่อดูหนังภาษาอังกฤษให้ฟังแล้วก็นั่งถกวิเคราะห์กันว่าตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือบางทีก็เป็น present หน้าห้องครับผมคือทำยังไงก็ได้ครับผมเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือเปลี่ยนสถานการณ์ในการที่ให้นักเรียนในห้องนั้นเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษครับผมมันเลยทำให้เขาเนี่ยคล้ายๆมีชั่วโมงบินในการใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าพวกเราครับผมและได้ใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลายกว่าและท้ายที่สุดนะครับมันเลยทำให้เขาสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องและได้ natural กว่าพวกเราครับผมและหลังที่เราได้ฟังเกี่ยวกับการเรียนในห้องเรียนของเด็กอินเตอร์หรือว่าเด็กใน English Program ไปแล้วนะครับแนวทางการฝึกที่เราสามารถลอกมาได้นะครับคือการที่เราต้องใช้ภาษาอังกฤษให้เยอะๆครับผมต้องมี personalized learning path แล้วก็มี real time feedback ครับผม พูดง่ายๆคือเราต้องใช้อังกฤษให้เยอะครับผม และในการใช้ให้เยอะเนี่ยเราต้องคอยมีคนมาตักเตือนเรา คือเป็นผู้รู้หรือใครก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษคล่องแล้วนะครับ แนะนำว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนบ้างครับ ซึ่งแนวทางการทำแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลยครับ อาจจะเป็นการให้เราฟังพอดแคสต์หรือฟังสื่อภาษาอังกฤษอื่นๆนะครับ แล้วก็สรุปให้คนอื่นฟังเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับผม และผู้ฟังของเราก็มาตอบโต้แล้วบอกว่าเราสรุปได้ดีไม่ดีอะไรยังไงบ้าง หรือแบบที่2ครับผมก็คือการที่เราพยายามใช้สื่อภาษาอังกฤษให้เยอะๆ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้เยอะๆ ฟังพอดแคสต์ ฟัง YouTube วิดีโอและใช้อย่างอื่นที่เป็นภาษาอังกฤษให้เยอะๆครับผม หรืออาจจะพูดคุยกับชาวต่างชาติบ่อยๆก็ได้ครับผม มันก็จะช่วยให้เราสามารถซึมซับภาษาอังกฤษเข้าไป แล้วก็รู้ว่าในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราต้องพูดคุยประมาณไหนวางตัวยังไงครับ หรือถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่มีเวลา หรือไม่มีโอกาสได้คุยกับชาวต่างชาติ หรือว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้าจะเข้าหาคนอื่น หรือถ้าเอาจริงครับผมก็คือไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย ผมได้ไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งครับผมที่ชื่อว่า Elsa Speak นะครับ และผมคิดว่าน่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับแอปพลิเคชัน Elsa Speak ผมเป็นแอปพลิเคชันที่ส่วนตัวผมเนี่ยฮะได้เห็นโฆษณามาเยอะมากๆเลยครับผม โดยกูรูต่างๆ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมากมายเลยครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยตอนแรกผมต้องพูดเลยว่าผมไม่ได้สนใจในแอปพลิเคชันนี้ขนาดนั้น จนได้เห็นอัปเดตใหม่ๆในช่วงหลังๆของเขาครับผม แล้วมันก็โชว์ให้เห็นว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับคนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองจริงๆเลยครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันนี้มีฟังก์ชันมากมายเลยครับ และฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษ อยากฝึกพูดจริงๆนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Elsa AI ครับผม คือเป็นฟังก์ชันที่เราจะให้ Elsa นะผมเป็น AI แล้วก็พูดคุยสนทนาเหมือนคุยกับคนจริงๆเลยครับผม แต่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีคู่คุยด้วย หรือว่าไม่รู้จะไปพูดคุยกับใครหรือชาวต่างชาติที่ไหนครับ ก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันนี้มาครับผม แล้วก็สามารถดูตรงแท็บ Elsa Conversation ได้เลยครับผม ก็จะมีสถานการณ์ให้เลือกมากมาย แล้วก็พูดสนทนากับ AI เหมือนกับคนจริงๆเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ ก็คือตอนแรกพอกดเข้าแอปเข้ามาครับ ก็จะเห็นเป็น Elsa AI Conversation ตรงนี้ครับผม ก็จะมีสถานการณ์ให้เลือกมากมายเลยครับผม ตั้งแต่ Order Office Supplies ไปจนถึง Organize a Charity Drive ผมก็คือการจัด fundraising อะไรพวกนี้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองสุ่มเลือกมาให้สักอันหนึ่งครับผม ก็คือสมมุติลองRemembering Children's Day ครับผม ก็คือลองย้อนวันวานถึงวันเด็กครับผมว่ามีอะไรบ้าง และนี่ครับผมเขาได้บอกว่าในสถานการณ์นี้อยากให้เราคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับความทรงจำที่ดีๆของเขาในวันเด็กครับผม และเนี่ยครับก็จะมีโจทย์มาให้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างใน conversation นี้ ซึ่งอย่างแรกครับผมก็คือถามว่าทำไมวันเด็กเนี่ยมันสำคัญ อย่างที่สองก็คือลองถามดูว่าความทรงจำของเธอจากวันเด็กเนี่ยคืออะไร อย่างที่3ก็คือถามว่าความรู้สึกที่มีต่อวันเด็กเนี่ยคืออะไรครับผม แล้วถ้าเรากด start conversation นะครับ ก็จะสามารถเริ่ม conversation ได้เลยครับผม เดี๋ยวลองกดให้ดูครับ
You're having a conversation with your friend Helena about Children's Day. It is a day dedicated to the celebration of childhood, and as a parent, Helena
เดี๋ยวผมกดข้ามนิดนึงครับผม คือถ้าเราเปิดมาอย่างเงี้ยครับผม คือมันก็จะขึ้นเป็นพูดให้ครับผม บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันคืออะไร แล้วมีเพื่อนชื่อเฮเลนานี้ครับผม แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวันเด็ก แล้วก็จะอธิบาย setting ต่างๆว่าคืออะไรบ้างครับผม แล้วก็จะเริ่ม role play โดยการที่มีบทสนทนามาให้ครับผม ในที่นี้ครับผมก็คือเฮเลนาเนี่ยพูดว่า รู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเด็ก มันเป็นวันที่สำคัญมากๆนะสำหรับเด็ก และถ้าเพื่อนๆจำได้ผมเรามีโจทย์อยู่ 3 ข้อด้วยกัน ถ้ากดดูมุมนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยครับผมก็คือมีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกคือต้องถามว่าวันเด็กสำคัญทำไม แบบทำไมมันถึงสำคัญครับ เดี๋ยวเราลองพูดถามเลยครับผมว่าทำไมวันเด็กถึงสำคัญ ก็กดพูดปึ้งไป I don't really understand, like, why do you think it's such an important day? เนี่ยผมพอทำแบบนี้ปุ๊บ task 1ก็สำเร็จแล้วครับผมประมาณนี้ครับผมแล้วก็ถ้าพูดคุยไปเรื่อยๆผมมันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ครับสนทนาไปเรื่อยๆแล้วเราพยายามจะทำ task ไอ้ตรงนี้ครับผมหรือโจทย์ 3 ข้อเนี่ยให้สำเร็จให้ได้ครับและสมมุติถ้าอยู่ดีเราพูดไปพูดมาเราไม่รู้จะพูดอะไรต่อครับผมตรงมุมขวาล่างครับผมจะมีเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆหลอดไฟครับเรากดปุ๊บมันจะ generate คำตอบออกมาให้อัตโนมัติเลยครับแบบนี้เลยครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับก็จะ generate มาให้เลยว่าเราจะตอบอะไรไปบ้าง สมมุติผมเลือกตอบอันนี้แล้วกันครับ I wish I had something like that in my country. Do you have any ideas on how we start our own celebration? ครับประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติเราทำเสร็จแล้วผมก็คืออาจจะกดดูผลก็ได้ครับแอปพลิเคชันนี้ครับผมก็จะมี feedback ให้เราผมว่าเราพูดได้ดีอะไรยังไงบ้างขนาดไหนครับแต่ก็จะบอกว่า pronunciation ของเราเนี่ยการออกเสียงของเราดีขนาดไหน vocab คำที่เราใช้เนี่ยดีประมาณไหนครับผมแล้วก็สามารถกดดูนะครับผมว่า overall feedback ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างลองไปอ่านดูได้เลยครับผมผมรู้สึกว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยเพราะว่ามันมีหลายครั้งเนี่ยที่ผมเองก็อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษ แต่ไม่รู้จะพูดกับใคร และพอมีตัว Elsa AI นี้มานะครับรู้สึกว่ารู้เลยครับผมว่าสามารถฝึกพูดกับมันได้ครับและนอกจากตัวฟีเจอร์ Elsa AI นะครับผมตัว Elsa Speak เนี่ยยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยก็คือ Elsa Pro ครับผมซึ่งเป็นฟีเจอร์ของแอปพลิเคชันที่จะคอยตรวจสอบว่าเราออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยชัดเจนแค่ไหนครับหรือว่าถูกต้องแค่ไหน มันจะตรวจดูครับผมว่าเราออกเสียงสูง เสียงต่ำลากเสียงหรือว่าจะเน้นพยางค์ไหนได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้วก็จะมีfeedback ให้ครับผมโดยจะแบ่งเป็น 3 สี สีเขียวคือถูกต้อง สีส้มนะครับผมหรือสีเหลืองนะครับแล้วแต่คนมองก็คือผิดนิดหน่อยครับผมเกือบถูก แล้วก็สีแดงคือออกเสียงผิดครับผมแล้วเราสามารถกดดูได้ด้วยครับผมว่าเรามีพูดผิดหรือถูกอะไรตรงไหนและคำอธิบายเพิ่มเติมคืออะไร ซึ่งถ้าสมมติเราอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ครับผมเรากดเข้าไปใน lesson สักอันหนึ่งครับผม อย่างอันนี้ผมกดเข้ามาครับผมเป็นคล้ายๆ conversation แบบฝึกอีกแบบหนึ่งครับ ผมก็สามารถฝึกอ่านจากตัว Great I haven't left a single crumb ที่เป็น conversation ของตัวเราได้เลยครับ และเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นตัวคอมเมนต์มาให้ว่าผมพูดชัดไม่ชัดตรงไหนครับผม เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะฮะ Great I haven't left a single crumb. Thanks for the recommendation. นี่ครับผมคือผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกต้อง100%แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นสีเขียวก็เลยรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะฮะแต่ว่าส่วนหลังๆเนี่ยที่แบบออกเสียงไม่ชัดเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยครับผมว่าเป็นสีส้มหรือสีแดง ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปนะครับผมก็จะเห็นได้เลยครับว่าพยางค์ไหนมันไม่ชัดเจน แล้วมันก็สามารถกดออกเสียงให้เราฟังได้ด้วยครับผมแบบ
Uh.
เนี่ยครับผมหรือว่ากดตัว N แบบนี้ก็
N.
เนี่ยครับตัว Elsa Pro ผมเลยจะเป็นเครื่องมือช่วยพวกเราดูได้ว่าตรงไหนที่เราพูดชัดหรือไม่ชัด แล้วก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษตอนแรกครับผมผมเลยรู้สึกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแอปที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็แนะนำกับทุกคนจริงๆครับผมนอกจากนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใช้แอปพลิเคชัน Elsa Speak เนี่ยผมแต่เป็นรูปแบบเว็บแอปหรือใช้ในคอมพวกนี้นะฮะก็จะมีฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Elsa Speech Analyzer ครับผมคือมันเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับการฝึก improvise หรือพูดเรื่องราวอะไรก็ได้ครับผมโดยทาง Elsa ครับจะให้เราอัดเสียงขณะพูด และทางแอปก็จะแปลงเป็นประโยคออกมาครับผม และที่สำคัญนะผมคือเขาจะให้feedback ด้วยครับผมสำหรับการออกเสียงและการใช้คำศัพท์และ skill อื่นๆอีกมากมายครับผมรวมถึง grammar พวกนี้ด้วยครับ และนอกจากตัว Elsa Speech Analyzer นะครับผม Elsa Speak เนี่ยยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Certificate Course ก็คือจะเป็นคอร์สให้เราสามารถเข้าไปฝึกภาษาอังกฤษครับผม และถ้าเราฝึกครบตามกำหนดนะครับ ทาง Elsa เนี่ยก็จะมีประกาศนียบัตรรับรองภาษาอังกฤษให้เราด้วยครับผม พูดง่ายๆก็คือ นอกจากการที่เราได้เรียนใน Elsa Speak แล้วนะครับเรายังได้ประกาศนียบัตรกลับออกมาอีกด้วยนะครับแต่ผมเลยรู้สึกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยค่อนข้างจะครบและเพียบพร้อมจริงๆครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแอปพลิเคชันนี้นะครับผมแนะนำให้สมัครเป็นแพ็กเกจชื่อว่า Elsa Premium นะครับเพราะในแพ็กเกจนั้นนะครับจะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันได้ทุกอย่างที่ผมพูดมาในคลิปนี้เลยครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากลงทุนขนาดนั้น หรือว่าอยากฝึกภาษาอังกฤษเพียงแค่เบื้องต้นก่อนนะครับก็สามารถสมัครแพ็กเกจ Elsa Pro ก่อนได้ครับผมเพราะทั้งนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าการที่เรามีตัวช่วยในการตรวจจับว่าเราออกเสียงดีออกเสียงไม่ดีแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษหรือเริ่มต้นฝึกพูดด้วยตัวเองแล้วครับผมอย่างไรก็ตามผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสมัครแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งในนี้นะฮะก็สามารถใช้โค้ด NUT ผมนัดนะครับเพื่อรับส่วนลดมากถึง 79%เลยครับจากทีมงาน Elsa Speak ครับและส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำให้สมัครแพ็กเกจเหล่านี้มากเลยนะครับเพราะว่าในแอปพลิเคชัน Elsa Speak เนี่ยเราได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษในสถานการณ์ที่หลากหลายมากๆและการที่เราฝึกสถานการณ์ที่หลากหลายแบบนั้นเนี่ยครับพร้อมได้ personalized feedback ด้วยนะครับ จะทำให้เราสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้เป็นธรรมชาติได้มากขึ้นเยอะมากเลยครับผม สุดท้ายนี้นะผมท่านเพื่อนคนไหนถูกใจคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหรือว่ากดไลค์กด subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปใช้โค้ด NUT ในการสมัคร Elsa Speak ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับส่วนลดมากถึง 79%เลยครับ สุดท้ายนี้ผมท่านเพื่อนคนไหนได้ดูคลิปมาจนจบผมขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาใหม่กับคลิปหน้าในอาทิตย์ต่อไปครับผมเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นวันพุธครับหรือท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคอนเทนต์อะไรที่อยากผมทำระหว่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยครับผมใน comment section ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ